สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Chiangmai Niigata Keiko Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเชียงใหม่เคโกะนะคะ จะพาทุกคนมาดูต้นชากุระนะคะ มันยังไม่บานอ่ะทุกคนนะ ก็เลยแบบอากาศมันดีอ่ะนะทุกคนแดดดีดีวันนี้นะคะ ทุกคนก็เลยว่าไม่รู้จะไปไหนเนาะก็เลยแบบขับรถเที่ยวดีกว่า มาดูต้นชากุระนะ ให้ทุกคนดูนะคะ ก็คงไม่เกิน2 อาทิตย์เนี่ยนะคะทุกคนชากุระต้องบานแน่นอนเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้เราก็ถ่ายต้นแบบว่างเปล่าให้ทุกคนดูก่อนเนาะมันกำลังตุมๆนะใบมันร่วงหมดแล้วนะทุกคนนี่เนี่ยมันเหลือแต่ดอกเนี่ย ทุกคนดูนี่ดูใกล้ๆนี่ นี่นะคะ ไม่รู้จะย้อนแสงหรือเปล่า นะคะ แสงแดด แรงมากค่ะวันนี้อ่ะทุกคน19 องศาเนี่ย นะคะ มันก็ตุมๆอย่างนี้นะคะ คิดว่าไม่เกิน2 อาทิตย์เนี่ยนะ ต้องบานให้ทุกคนเห็นแน่นอนเลยนะทุกคนนะต้นชากุระทั้งนั้นเลยทุกคนเห็นไหม โน่นวันนี้นะคะ อากาศดีมากค่ะ แสงแดดนะคะ แสงแดดมีแต่ ทุ่งนานะคะ ทุกคนโน่นก็เป็นทุ่งนาโล่งๆนะคะเขาเริ่มจะลงนากันแล้วเนาะที่เนี่ยนะ คะจากนี้ไปก็เป็น ต้นชากุระหมดเลยอ่ะทุกคน โน่นนะคะ ทุกคนเห็นหรือเปล่ายอดเขาตรงโน้นยังเป็นหิมะอยู่เลยอ่ะทุกคน นะคะ ยอดเขาหิมะยังไม่ละลายเลยนะคะ ทุกคน ก็มีวันนี้19 องศาน่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เนี่ยต้นชากุระทั้งนั้นเลยค่ะ ยาวเป็น2 กิโล3 กิโลเลยนะคะ ทุกคนถ้าชากุระบานเนี่ยจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งเนาะ วันนี้นะเห็นอากาศมันดีมากเลยนะอยู่บ้านก็เหงาเหงาอ่ะทุกคน ไม่รู้จะไปไหนเนาะ ก็ขับรถเที่ยว เจออะไรดีๆ ก็จะถ่ายให้ทุกคนดูอ่ะ นะ โอ้ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ทุกคน ก็เงียบเหงาเป็นธรรมดาเนาะ นะ ค่ะ ต้นชากุระทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนตรงนี้นะคะ เวลามันบานเนี่ยมันจะสวยงามมากเลยนะทุกคนตรงนี้นะ โอ้ต้นก็ค่อนข้าง หลายสิบปีเลยแหละนะ บางต้นนะก็ โน่นน่ะเกือบ100 ปีเลยแหละนะ ทุกคน นะตอนนี้นะ มันก็ตุมๆนะเห็นทุกคนเห็นไหมมันจะตุมๆอ่ะใบมันก็จะร่วงๆหมดเลยนะ มันเหลือแต่กิ่งนะมันก็โล่งๆอย่างเงี้ยทุกคนบอกให้ นะคะ ทางโน้นก็ทุ่งนานะคะ เห็นว่าแดดมันดีไงทุกคน ก็เลยว่าถ่ายให้ทุกคนดูสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเชียงใหม่เคโกะก็ จะไปขับรถไปเรื่อยๆทุกคน นะเห็นอะไรที่มัน น่าสนใจที่แบบอยากจะถ่ายให้ทุกคนดูก็จะถ่ายนะทุกคนนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายต่อที่อื่นเนาะทุกคนเนาะ โอ้วันนี้แดดดีจริงๆอ่ะทุกคนเลย นะคะถ้าใครอยากจะมาเที่ยวดูซากุระเนี่ยไม่เกิน2 อาทิตย์นะคะ ก็ จะบานหมดแล้วน่ะนะรีบๆมาเที่ยวกันเถอะนะคะ แต่ที่จังหวัดเงียตาเนี่ยค่อนข้างจะช้าหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะทุกคนจะออกช้าหน่อยแต่ว่าแถบทางโตเกียวหรือว่าทางโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ ป่านนี้ก็คงบานแล้วล่ะนะที่นี่มันค่อนข้างอากาศมันจะเย็นน่ะทุกคน นะโอเคนะจ๊ะตอนนี้นะคะเรามาแวะข้างทางอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน
ค่ะทุกคน
พาทุกคนมาชมดูเขาดูแม่น้ำเนาะ ข้างทางเนี่ยนะคะเขาก็จะมีร้านขายของฝากด้วยนะคะ อาหารการกินก็ มีอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเนาะ แต่ตอนนี้นะคะเราก็อยากจะถ่ายข้างนอกอะ ยอดเขาตรงโน้นตรงนี้ให้ทุกคนดูอะค่ะทุกคนมันก็สวยงามดีนะ เพราะว่าอากาศมันดีเนาะ พรุ่งนี้ฝนตกนะคะทุกคนนะ อากาศมันดีนะคะทุกคนเราก็จะมาให้ทุกคนดูเนาะ อันนี้ก็ เป็นคล้ายๆหุ่นไล่กาสมัยก่อนหรือเปล่า นะคะ จะให้ทุกคนดูเนาะ นะคะ อากาศวันนี้ เป็นใจจริงๆอะทุกคนนะคะ เพราะเมื่อวานก็แดดดีก็วันนี้ก็แดดดีเนาะ นะ ทุกคน เนี่ย อ๋อ เป็นหุ่นอะไรเนี่ย ไม่รู้จักทุกคนเอาจริงเถอะ <laughs> ไม่รู้จักนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ เข้าไปถ่ายข้างในให้ทุกคนดูเนาะ
ค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะร้านขายข้างทางเนี่ยเขาก็จะมีทุกที่อะค่ะ
นี่เขาเรียกหุ่นอะไรอะทุกคน นะ หุ่นอะไร แล้วก็ มีพวกไอ้นี่ด้วยนะคะ ทุกคน พาทุกคนมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาสวยนะคะ หิมะยังไม่ละลายเหมือนกันนะคะทุกคน นะเราจะพาทุกคนมาดูแม่น้ำเนาะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ มีวันนี้วันเดียวนะคะที่อุณหภูมิมัน19 องศานะคะทุกคนแดดดีเนาะแต่ถ้าพรุ่งนี้คงจะหนาวลดลงอีกอะนะ ก็จะคงมีวันนี้วันเดียว นะ นะคะทุกคน วันนี้เราใส่เสื้อแบบธรรมดาได้เลยแหละ
นี่เป็นด้านหลังนะคะเมื่อกี้นี่ร้านขายของฝากที่เราถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ ตรงด้านโน้นก็จะเป็นพวกช็อป นะคะพวก ขายพวกปลาพวกอะไรอาหารการกินอ่ะนะคะทุกคนเหมือนซุปเปอร์อ่ะ เราพามาดูแม่น้ำ โอ้โห ทุกคนดูสิ เขียวชอุ่มเลยอ่ะทุกคน นะคะ รู้สึกว่าน้ำลดไวมากค่ะทุกคน เขาก็จะมีเรือให้เช่าแล้วก็นั่ง กินลมชมวิวดูบรรยากาศ รอบๆดอยเนี่ยนะคะ แต่ตอนนี้อากาศมันยังเย็นอยู่นะคะนักท่องเที่ยวก็ยังไม่มากันเนาะ ทุกคน ค่ะ ดูนกก็หาปลากินนะ <laughs> ค่ะเขาก็จะมีเรือจอดอยู่นะคะทุกคนเนี่ย เขาก็จะมีเรือจอดอยู่นะคะ โอ้เขามันดูแล้วอ่ะกับแม่น้ำเนี่ย นะคะ มันสวยงามมากอ่ะทุกคน นะ ถ่ายให้ทุกคนดูดิ น้ำจะออกเป็นสีเขียว นะคะทุกคน เย็นหูเย็นตาค่ะทุกคนนะคะ ยิ่งอากาศดีๆอย่างนี้นะคะทุกคน น่ะข้างบนหิมะก็ยังไม่ละลายเลยนะคะทุกคน นะทางด้านโน้นนะคะ ถ่ายให้รอบๆให้ทุกคนดูนะคะ เมืองเงียแต่นี่เหมือนกับอยู่ในหุบเขาเลยอ่ะทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเขามากกว่านะคะทุกคนข้างบนโน้นก็จะเป็นไฮเวย์นะทุกคนไฮเวย์ นะคะ จะไปโตเกียวก็ได้นะคะ น้ำ เขียวชอุ่มเลยนะคะทุกคน ไหลแรงมากค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนอันนี้ก็ มาถ่าย ให้ทุกคนดูเล็กๆน้อยๆเนาะไม่มีอะไรมากมายนะคะทุกคน คลิปนี้นะก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเท่านั้นเองน่ะทุกคน นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายที่ไหนให้ทุกคนดีเนาะ เพราะว่า ในอำเภอนี้ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ มีไม่เยอะทุกคนนะ แล้วก็
เห็นว่าอากาศมันดีก็เลยออกมาถ่าย ให้ทุกคนดูเนาะ คลิปวิดีโอเราก็ไม่ยาวนะคะ วันนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอสั้น ๆนะคะ เราก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ